สวัสดีคุณผู้ชมชาวพีคทุกท่านค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ใครที่ยังไม่ว่างก็อาจจะพลาดประเด็นที่สังคมเขาให้ความสนใจไปแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้ค่ะเราได้รวบรวมเอาไว้แล้วค่ะประเด็นไหนที่มันโดนๆประเด็นไหนที่มันเด็ดๆและต้องรู้ให้ได้นะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นข่าวในบ้านข่าวนอกบ้านโอ้ข่าวประเทศเพื่อนบ้านนี่เยอะเลยเรารวบรวมเอาไว้แล้วคุณผู้ชมฟังกันยาวๆเพลินๆไปเลยในคลิปนี้คลิปเดียวไปฟังกันเลยค่ะ
โซเชียลเจอแล้วค่ะ จุดเริ่มต้นหายนะหนี้ สี่ร้อย ล้าน เวย์ไทเทเนียมเล่าเอง เป็นคนมีไอเดียเยอะฝันไกลอยากพิสูจน์ตัวเอง คนดังช็อกเคยมองเป็นไอดอลนักธุรกิจ ยิ่งนานวันยิ่งเป็นประเด็นต่อเนื่องจริงๆค่ะ สำหรับคู่รักนานาไรบีนาและเวย์ไทเทเนียม ปมเงิน สี่ร้อย ล้าน ที่มีโซเชียลต่างพร้อมใจกันขุดคลิปเก่าๆ คำพูดเก่าๆ ในช่วง สอง ปีก่อน ที่กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้เข้ามา ตามไทม์ไลน์ที่นานาได้เล่าเอาไว้ โดยในรายการ YouTube เมาท์มอยกับพลอยหอ เมื่อ สอง ปีก่อนนานาไรบีนาและเวย์ไทเทเนียมได้มาพูดคุยแชร์มุมมองธุรกิจ จนพลอยหอวังเองยังเอ่ยปากว่า พี่ทั้งคู่คือไอดอลหนู ขยันมากหาเงินเก่งมาทำธุรกิจตลอด แล้วไม่เคย drop ไม่เคยหายไปจากกระแสวงการบันเทิง พลอยหอวังได้ขอให้ทั้งคู่เล่าจุดเริ่มต้นทำธุรกิจ โดยเวย์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยมาทำเพลงที่ไทย เพราะว่าแม่กลับมาไทย บ้านอยู่อเมริกา ยังไม่รู้เลยว่าจะอยู่นานไหมถาวรไหม จนมาเจอนานา ตอนนั้นมีเงินเก็บแค่ หกแสน แบงค์วงแคลชชวนไปทำผับ แต่ก็บอกปัดไป เพราะว่ามีเงินน้อย มันน้อยมาก ถ้าเป็นคนอื่นเขามีเยอะกว่านี้ แล้วนานาก็เสริมว่า พอนางเล่นคอนเสิร์ตทำเพลงรับเงินมาก็ช้อปปิ้งแต่งตัวช็อปกระจาย ต้องแบรนด์เนมด้วย ไม่เคยเหลือเก็บ เป็นแบบนั้นตั้งแต่หนุ่มๆจนถึงตอนนี้เสมอต้นเสมอปลายมาก แล้วเวก็ไปเจอจุดเริ่มต้นที่ร้านทำผมประจำ จะปิดตัวลง กลัวว่าจะไม่มีใครตัดผมให้ เลยชวนช่างประจำมาอยู่ด้วยกัน ไปหาทำเลเยอะมาก จนคบกับนานา นานาก็ support จนทุกวันนี้มีหลายสาขา เพิ่งครบรอบ สิบห้า ปีไป โดยยึดเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยร้านทำผมของทั้งคู่ทำมาทั้งหมด สิบเจ็ด ปีแล้ว และเวก็เล่าต่อนะคะว่าตนเองเนี่ยชอบแต่งตัวก็ทำเสื้อผ้าต่อ พอมีลูกแฝดก็ทำเสื้อผ้าเด็กอีก มีเครื่องดนตรีคอนเสิร์ตก็ทำ เป็นคนมี energy ตลอด อยากทำไอเดียเยอะในหัวคิดเยอะมาก เพราะว่าโตมาจากเมืองนอก เห็นอะไรใหม่ๆ แต่เอามาทำที่ไทย อย่างร้านตัดผมก็แทบจะเป็นร้านแรกๆเลยที่ตัดแนวฮิปฮอปหัวเกรียนทรงเท่ๆ คนออฟฟิศตัดผมกับร้านเราเยอะมากส่วนหนึ่งที่ทำให้ไม่เบื่อเวลาทำงาน เพราะว่าเราสนุกไปกับมัน มีไฟตลอด อยากทำเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไม่อยากให้ใครดูถูกว่าเป็นลูกครึ่งแล้วทำอะไรไม่เก่ง แล้วนานาก็เล่าเสริมค่ะว่า การทำธุรกิจกับสามีคือปวดหัวมาก ทะเลาะกันทุกเรื่อง เขาเข้าใจยาก แล้วให้เราดีลหมด เขาเป็นคนคิด แต่ข้อดีก็คือ เวชอบคิดไม่ชอบทำ แต่นานาชอบทำ เลยอยู่กันได้ตอนเริ่มแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะเลิกกันไหม แต่รักเขาก็อยากช่วย คิดแค่ว่าเราก็ช่วยแฟนเราทำงานแค่นั้น โดยทั้งคู่ได้ปิดท้ายเอาไว้ว่า ทะเลาะกันหนักจริง เพราะว่าความเห็นไม่ตรงกันเรื่องการทำธุรกิจ แค่เลือกสีไม่ตรงกันก็ทะเลาะกันได้ แต่สุดท้ายเดี๋ยวก็หาย พยายามเติมความหวานให้กันบ้าง ถ้าเรื่องไหนคุยกันถูกคอลงล็อก วันนั้นก็จะเป็นวันที่ดีมากของคู่เรา งานนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตตาสว่าง คอมเมนต์ใต้คลิปกันรัวๆว่า เจอและจุดเริ่มต้นหายนะเงิน สี่ร้อย ล้าน อ๋อ จุดเริ่มต้นของหนี้เป็นร้อยล้านอยู่นี่เอง สามีออกแนวอยากทำธุรกิจตามความฝันอันยิ่งใหญ่ด้วยทุนอันน้อยนิด แล้วก็คิดว่าเมียมีตังค์แล้วก็มี connection เมียเลยแบกความหวังของสามี โดยเริ่มหลอกตัวเองแล้วก็พานไปหลอกคนรอบตัว เพื่อที่จะได้ทุนนั้นมา สองคนผัวเมียพาตัวเองไปในโลกจินตนาการสร้างไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา มาจบที่นักลงทุนเงินคนอื่น เป็นผู้ชายที่มีฝันเยอะแต่เงินไม่เยอะเท่าฝัน เมียเลยลำบาก support ฝันของสามี เราผู้คิดว่าเวสายเปย์รวยมากๆ นานาเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก แต่ความจริงมันตรงกันข้ามเลย คนหนึ่งเพ้อ คนหนึ่งฝันเหมาะสมกันดี ความจริงมันน่ากลัว ผัวอ้อล้อไม่ได้ดั่งใจหาเรื่องทะเลาะกับเมีย เมียก็รักผัวแบบแปลกๆ ไม่ยอมพูดความจริง มันคือความฝันความคิด แต่ความเป็นจริงถ้าไม่มีเงินจะทำอย่างไร เมียแบกความฝันของสามี โดยตัวเองไม่ได้มีเงินมากพอจะ support สามีก็ฝันลมๆแล้งๆ
ว่าแล้วทำไมเปย์หนัก ย้อนฟังเส้นทางรัก นานาเวย์ไทเทเนียม ยอมเทหมดหน้าตัก ที่แท้เป็นติ่งตัวแม่นี่เองค่ะ กำลังเป็น Talk of the Town ให้ขาเผือกได้ทำงานกันรัวๆเลยค่ะ กับเรื่องหนี้ 400 ล้าน ที่ก็เมาส์กันวุ่นเลยค่ะว่าหนุ่มเวย์ไทเทเนียมเพิ่งจะมารู้ความจริงเมื่อไม่นานมานี้เอง ว่าสถานะการเงินของศรีภรรยาอย่างนานาไรบีนากำลังตึงมือขั้นสุด เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะชีนานาเนี่ยเธอปิดเงียบไม่ยอมบอก จนกลายเป็นเดอะแบกจัดการปัญหาหลังบ้านคนเดียว โดยสามีก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะชาวเน็ตก็แอบสงสัยค่ะว่าเงินก็ตั้งเยอะแยะเนาะหายไปไหนหมด คำตอบก็คือสารพัดจะโปรเจกต์นี่แหละค่ะที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด อันไหนแป๊กหรือว่าสะดุดก็เข้าเนื้อตัวเองเต็มๆ จนสุดท้ายก็กลายมาเป็นดินพอกหางหมู หมุนเงินไม่ทัน แต่คุณนานาก็กัดฟันสู้ยิบตาเพื่อให้ภาพลักษณ์ของครอบครัวยังคงเป๊ะปังค่ะ โดยตัวอย่างเดอะแบกที่ชัดเจนแบบตะโกนและต้องยกให้เรื่องของอาณาจักรหรูสวนผึ้งสี่ไร่เลยค่ะ ที่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากว่าสามีเป็นคนชอบแคมปิ้ง ก็เลยตัดสินใจซื้อที่ดินผืนนี้เลยค่ะ อยากได้ detail แบบไหน ห้ามมีปูนโผล่บนหญ้าขนาดไหน แม่อนุมัติงบไม่จำกัด หรือแก้ตามใจสามีจนงบบานปลายยับยับ แต่ก็ยอมจ่ายเพื่อให้จบสวยๆ นี่แหละค่ะ วิถีตัวแม่พระจริง ยอมทำทุกอย่างได้เพื่อสามี ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อย้อนไปดูในรายการแฉนะต้องบอกเลยว่ายิ่งเป็นการตอกย้ำความเป็นเจดันของนานาเข้าไปอีก สมัยก่อนค่ะเขาเล่าว่าตอนเริ่มคบกันเนี่ยเวก็ย้ายมาอยู่บ้านนานาเลย ซึ่งตอนนั้นนานาเนี่ยก็เป็นสาวที่เก่งขยันค่ะทำงานแล้วดูแลแม่ด้วย มีครบทั้งบ้านทั้งรถ ในขณะที่เวก็เป็นแรปเปอร์แล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มีเงินติดตัวอยู่ประมาณ หกแสน บาท ก็เลยเอ่ยปากว่าไอเนี่ยอยากจะทำร้านตัดผม เชื่อไหมคะคุณผู้ชมว่าวันรุ่งขึ้นค่ะ ชีนานาเธอจัดให้ทันที ชีวิ่งไปหาสถานที่จนเจอ แล้วจัดการให้ทุกอย่าง เรียกได้ว่าเสกให้ดั่งใจนึกเลยค่ะ และถามว่าเพราะอะไรล่ะ ทำไมนานาถึงได้รักและก็เปย์ตามใจสามีขนาดนี้ หลายๆคนก็คงสงสัย อันนี้เนี่ยต้องลองไปฟังเลยค่ะในบทสัมภาษณ์ในรายการ Club Friday Show คุณนานาเขาเล่าเองค่ะว่าเวเนี่ยคือแรปเปอร์ที่นานากรี๊ดมาตลอดเลย ชอบมาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเป็นพ่อของลูก feel แบบว่าชีวิตติ่ง complete อะค่ะ ก็ว่าแล้วทำไมเปย์หนัก ที่แท้มีคุณเวเป็นไอดอลนี่เองค่ะ โดยในรายการค่ะ คุณนานาก็เล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวเองเป็นแค่เด็กบ้านนอก จัดฟันมาจากหาดใหญ่ ไม่ใช่สาวป๊อปอะไร ยิ่งไปยืนเทียบเพื่อนซีอย่างวุ้นเส้นคือดับสนิทเลย มากรุงเทพก็ได้ทำงานเป็นดีเจ ทำให้เจอกับเวที่คลื่นวิทยุ ซึ่งนานาก็ชอบไทเทเนียมอยู่แล้วโดยเฉพาะเว ใครๆก็รู้ว่านานากรี๊ดเว และพูดอย่างภาคภูมิใจเลยว่าร้องได้ทุกเพลง ถึงขั้นไปตามอ่านประวัติของไทเทเนียมเลยว่าใครเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นก็ได้มีการเจอกันตามงานต่างๆ นานาเจอเวเนี่ยถึงขั้นอดใจไม่อยู่รีบไปเมาส์กับเพื่อนเลยว่าเวหล่อมาก ตัวหอมมาก โดยก็ไม่รู้ค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยยืนอยู่ข้างหลัง ซึ่งคุณเวพอได้ยินเนี่ยก็เข้ามาทักทายสวัสดีค่ะ แต่หลังจากนั้นก็จบไป เพราะว่าตอนนั้นคุณเวก็มีแฟนอยู่แล้ว จนตอนหลังผ่านมาอีกเป็นปีก็ได้มาเจอกัน คุณเวให้ผู้จัดการมาขอเบอร์ ก็เลยทำให้ได้คุยกันภายหลัง ตอนนั้นเนี่ยคุณนานาบอกว่าเธอเนี่ยมีหนุ่มจีบอยู่ห้าคนค่ะ แต่ว่าคุณเวเนี่ยคือโดดเด่นที่สุดเลย เพราะว่าคุยด้วยแล้วสบายใจไม่เหมือนใคร และแม้ว่าแก๊งนางฟ้าแต่ละคนจะเบรกหัวทิ่มเลยว่าอย่าเลยคนนี้แบดบอยไม่ไหวหรอก แถมยังมีแม่ผู้หญิงปริศนาคนนึงโทรมาเตือนด้วยค่ะบอกว่าอย่าไปคบกับเว เพราะเวเคยทำให้ลูกสาวเขาเสียใจ แต่คุณนานาก็ไม่สนใจค่ะเลือกที่จะเสี่ยง และสิ่งที่ทำให้หนุ่มรักสนุกอย่างคุณเวต้องยอมหยุดที่คุณนานานะคะก็คือการที่เขาได้เห็นผู้หญิงคนนึงมีบ้านแล้วดูแลแม่ด้วย ในขณะที่คุณเวเนี่ยก็ยังกินเหล้าทุกวันใช้เงินแบบไม่คิดอะไร ซึ่งพอมองย้อนมาที่คุณนานา มันก็ทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนประเด็นที่ว่าคุณนานาจะต้องคอยตามใจหรือว่า support คุณเวนั้น คุณนานาเผยว่าคุณเวเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนยากมากทำให้เรามีปัญหากันบ่อย เพราะว่าเวเขาก็จะมีความเป็นศิลปินสูงมาก มีความคิดค่อนข้างครีเอทีฟ คิดฝันอะไรก็จะเอาให้ได้ แต่มันก็ขัดกับโลกความจริงและหลักการบริหาร นานาจึงต้องรับบทหนักค่ะ จนบางครั้งก็นำไปสู่การน้อยใจค่ะ คุณเวก็หาว่าคุณนานาไม่ support เขา ซึ่งคุณนานาก็ได้ทิ้งท้ายในรายการสุดซึ้งถึงสามีค่ะว่า อย่าได้แม้แต่คิดว่านานาจะไม่ support หรือไม่เข้าข้าง เพราะว่าถ้านานาจะเป็นคนที่พาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ได้ นานาจะเป็นคนนั้นค่ะ โอ้โห เรียกว่าเป็นประโยคจบที่ เจ๊บุญทุ่มมากๆ งานนี้ค่ะ พอชาวเน็ตไปย้อนดูคลิปสัมภาษณ์เก่าๆ ก็อดคอมเมนต์ไม่ได้ มีบางคนซึ้งในความรัก และบางคนก็มองบนให้กับความเรื่องเยอะของอีกฝ่าย อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่ามาย้อนฟังเส้นทางรัก แล้วก็เข้าใจเลยว่านานาเนี่ยหลงเวมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า support ผัวที่แท้ true และคอมเมนต์ส่งท้ายค่ะบอกว่าเพื่อนก็พูดถูกนี่ ถ้าเอาแค่ความถูกใจก็รับสภาพไป ผู้ชายดูไม่เอาถ่าน เขาไม่เรียกคุยยากหรือว่าครีเอทีฟ เขาเรียกว่าทึ่มค่ะ ซึ่งนี่ค่ะก็เป็นบทพิสูจน์ความเป็นเจดันของคุณนานาค่ะที่ทุ่มเทสานฝันสามีทุกอย่าง ซึ่งในส่วนของดราม่า 400 ล้านก็ต้องจับตาดูกันค่ะว่าคุณเวในฐานะสามีจะออกมาปกป้องภรรยาหรือออกมาช่วยเมียไลท์หรือไม่ ในเมื่อเมียก็เปย์หนักขนาดนี้ ก็ถึงคราวแล้วค่ะที่สามีจะต้องพิสูจน์รักแท้ออกมา support เมียบ้าง ตอนนี้ชาวเน็ตปูเสื่อรอดูกันแล้วค่ะ
แบกจนปวดหัวค่ะย้อนคำพูดนานาทะเลาะเวหวิดบ้านแตกนิสัยสามีไม่ธรรมดา หลังจากที่เริ่มมีการเปิดประเด็นเรื่องของนานาไรบีนากับสามีเวย์ไทเทเนียมเรื่องการใช้ชีวิตเมื่อช่วงสองปีก่อนที่ตรงกันกับไทม์ไลน์ก่อนหนี้ 400 ล้านก็มีแต่เรื่องให้ชาวโซเชียลได้อึ้งไปตามๆกันค่ะโดยตอนนี้นะคะชาวเน็ตส่วนมากลงความเห็นว่าจุดเริ่มต้นมาจากการอยากทำธุรกิจของสามีนานามากกว่าแต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะยืมเงินเพื่อนหรือมีจุดไหนให้น่าเห็นใจค่ะหลายคนก็มองว่าคู่นี้เนี่ยยังเล่าเรื่องราวบางอย่างได้แบบไม่รู้สึกผิดเช่นบางรายการนะคะเวบอกว่าไปฉลองครบรอบแต่งงานกินร้านมิชลินสองดาวด้วยค่ะตอนนี้ในสังคมออนไลน์ก็เริ่มจับประเด็นเกี่ยวกับคู่นี้ได้หลายแง่มุมทั้งเรื่องที่ฝ่ายชายติดหรูมีความฝันเยอะคิดอยากทำธุรกิจมากมายเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองเจ๋งแต่อีกมุมเนี่ยก็เชื่อว่านานาขัดใจสามีไม่ได้ค่ะโดยหลายๆรายการนะคะนานาจะย้ำเสมอว่าทะเลาะกันกับเวเนี่ยบ่อยมากยิ่งถ้าเป็นเรื่องธุรกิจก็มีหลายครั้งที่ทะเลาะกันเกือบเลิกบ้านจะแตกเพราะว่าเห็นไม่ตรงกันค่ะอย่างที่อาณาจักรสวนผึ้งนะคะนานาบอกว่าเวเรื่องเยอะส่งแบบความคืบหน้างานให้ดูก็ไม่ชอบก็ห้ามให้เห็นเลยค่ะเราจะส่งไปตอนงานเสร็จแล้วมัดมือชกเท่านั้นเวไม่ชอบเห็นปูนซีเมนต์จะทำสนามบาสก็ทะเลาะกันกว่าจะทำเสร็จและสุดท้ายที่ดินสวนผึ้งงบบานปลายมากมีแต่เรื่องงอกมาให้เสียเงินนานาบอกว่าเวลาทะเลาะกันกับเวชนะยากนอกจากเหตุผลจะเพียงพอตีกันทุกวันและเขาก็ขยันหาทำอยากทำธุรกิจซะด้วยรวมทั้งเพื่อนรอบข้างก็เล่าว่านานาคบเวไม่ง่ายอย่างดีเจดาด้าบอกว่านานาจะมาปรึกษาตลอดถ้าทะเลาะมาซ้อมว่าจะไปพูดกับเวแบบนี้นะแต่มาซ้อมพูดกับดาด้าก่อนแล้วก็เคยปรึกษาว่าสามีไม่ชอบให้นานาไลฟ์สดขายของอยากให้มีเวลาให้ลูกแต่ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันว่าถ้าหากนานาขายของก็ให้เวช่วยดูลูกเวลานานาเจอปัญหาครอบครัวอะไรก็จะนึกถึงดาด้าคนแรกค่ะนานาเล่าว่าเวเป็นคนเข้าใจอะไรยากจะคุยอะไรด้วยต้องใช้จิตวิทยาขั้นสูงถึงจะคล้อยตามเห็นด้วยก็ทำเอาลำบากเหมือนกันแต่ไม่เคยคิดเลิกกันคู่อื่นเขาคุยกันสองเรื่องคู่เราคุยกันสิบห้าเรื่องโอกาสที่ไม่เข้าใจกันมันเยอะกว่าคู่อื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดินกันมาขนาดนี้ทำธุรกิจด้วยกันเยอะขนาดนี้แล้วยังอยู่ตรงนี้ได้แสดงว่าภาพวันแรกมันยังชัดอยู่มันยังไม่ใช่แบบหายไปด้านเวนะคะก็เคยบอกผ่านรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ากับนานาคือขาดกันไม่ได้แต่ในช่วงขนาดนั้นเหมือนกับผมจะต้องเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นในทุกๆวันไม่ได้พูดเกินจริงนะแต่เหมือนผมจะต้องทำตัวให้อยู่ในทางที่ถูกต้องและเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นานาเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม นะคะ Woody ถามว่าคุณกับเวรู้จักกันมา สิบห้า ปีแล้วความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง แล้วอะไรหนักสุดที่เคยเจอมา แล้วนานาก็ตอบว่าเคยคิดนะว่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ในวันที่พร้อม เพราะว่ามันต้องมีเหตุผลในการแชร์ต้องเป็นประโยชน์กับหลายๆคน ซึ่งเอาจริงๆก็ยังไม่ได้บอก แต่ก็คิดว่ามันไม่ได้ไปทำให้เจ็บอะไรกับใครนอกจากเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำคือเราก็เคยเจอจุดที่ไปต่อไม่ได้ ตอนนั้นนานาก็เก็บของออกจากบ้านเลย โมเมนต์นั้นรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถึงจะทำให้เขารู้สึกว่ามันโกรธจริงแล้ว แต่สุดท้ายนานาหายไปหนึ่งคืนเพราะรู้ว่าเรารักลูกยังไงก็จะกลับมา และสุดท้ายเขาก็คือคนที่ปลอบใจเราเข้าใจเราแม้บางครั้งจะทำให้เราเสียใจด้วยก็ตาม เจ้านี่จะเห็นใจหรือเปล่าค่ะ จับตาธุรกิจนานาเวลุ้นเดินทางไหนต่อหลังมีลูกน้องกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตที่ต้องดูแลแบกรับค่าใช้จ่าย แม้จะอยู่ในช่วงดราม่านะคะแต่นานาไรบีนาค่ะยังคงลุยหาเงินใช้หนี้ไลฟ์สดขายของในตอนนี้พร้อมกับประกาศขายบ้าน หกสิบเก้า ล้านด้วยแต่ดูเหมือนจะยังไม่พอกับจำนวนหนี้ที่สูงลิ่วค่ะต่อมาทางด้าน Facebook เจ๊มอย หนึ่งร้อยแปด วี หนึ่ง ค่ะโพสต์ว่าผู้เสียหายจากเคสของนานาหอบหลักฐานไปพบกับตำรวจแล้วส่วนจะออกหมายจับหรือไม่ต้องรอดูในวันพุธหน้าก็คือสามธันวาคมนี้นะคะหลังจากเจนนี่เข้าพบพี่ตำรวจแล้วเพื่อนๆผู้เสียหายก็ไม่รอคุยกับนานาแล้วนะหอบหลักฐานเข้ายื่นที่สน.แล้วเหมือนกันรอคุยมานานแล้วตอนนี้หมดเวลาคุยจะถูกออกหมายจับหรือเปล่านั้นไม่เกินวันพุธน่าจะรู้เรื่องทีนี้ค่ะก็มีอีกประเด็นเรื่องการทำธุรกิจของนานาและสามีที่หลายคนเนี่ยจับตาว่าจะยังเดินหน้าต่อไปหรือไม่เมื่อผลกำไรดูสวนทางการลงทุนแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะใน ไอ จี Story ของเวเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าตัวได้โพสต์คลิปตัวเองรวมถึงนานาพร้อมทั้งทีมงานร้านตัดผม Never Say Cut ค่ะซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวของเวนานาถ่ายคลิปโบกมือให้กล้องด้วยรอยยิ้มสดใสโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวเล่าผ่านรายการ YouTube เมาส์มอยกับพลอยหอว่าตอนนี้มีพนักงานในร้านและทุกธุรกิจรวมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่ต้องรับผิดชอบแต่ดูแลทุกคนเหมือนครอบครัวตลอดดูแลดีชาวเน็ตนะคะจึงตั้งข้อสังเกตว่าเพราะพนักงานเยอะเลยต้องแบกค่าใช้จ่ายเยอะหรือไม่หรือว่าจะลดราคาร้านตัดผมเพื่อหาเงินใช้หนี้อีกทางก็ไม่เลวนะอยู่ที่ว่าจะคิดได้หรือยังจมลงไหมต้องเลิกติดหรูใส่แบรนด์เนมฉ่ำก็พอช่วยได้แต่ก่อนหน้านี้นะคะก็เพิ่งมีลูกค้าเนี่ยมารีวิวว่าตอนนี้ร้านตัดผมของเวและนานามีการปรับขึ้นราคานะจนทำเอาทัวร์ลงอีกรอบว่าแทนที่จะจัดโปรให้เข้ากับเศรษฐกิจหน่อยจะได้มีคนเนี่ยอุดหนุนเยอะๆหาเงินมาใช้หนี้พอขึ้นราคาใครจะอยากมาทำค่ะสำหรับร้าน Never Say Cut นะคะเป็นธุรกิจหลักที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับทั้งคู่และเป็นฐานสำคัญในการต่อยอดไปยังธุรกิจอื่นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีถึง สี่สิบเอ็ด สาขาด้วยกันข้อมูลรายได้อ้างอิงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัท Never Say Cut จำกัดมีรายได้รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเติบโตขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สาม ปีมีรายได้รวม สามร้อยแปด ล้านบาทซึ่งจากหนึ่งในห้าธุรกิจของทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าจะทำเงินได้ไม่น้อยแต่เหตุใดเลยคะถึงมีการขอยืมเงินเพื่อนมาอีกจนงอกเพิ่มพูนมาจนแตะตัวเลข 400 ล้านก็ยังคงเป็นจุดที่ชาวเน็ตเนี่ยยังไม่กระจ่างแล้วก็หายข้องใจแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเชื่อนะคะว่าในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีความชัดเจนเรื่องผู้เสียหายและหลายรายได้ค่ะก็ได้รับผลกระทบอย่างมากรวมถึงเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าที่เสียความรู้สึกกับนานาหนักมากนะตอนนี้เออก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะยังคงเป็นมหากาพย์อีกนานแค่ไหนนะคะชาวบ้านอย่างเราเนี่ยโอ้โหก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปแหละค่ะ ถอดบทเรียนปม สี่ร้อย ล้านชีวิตนานาเวคนนึกถึงเคสฮิวโก้รวยระดับเศรษฐีแค่ใช้เงินหลักหมื่นยังโทรถามภรรยาก่อนค่ะ เริ่มขยายวงกว้างออกไปทุกทีทุกทีค่ะสำหรับประเด็นปมเงิน สี่ร้อย ล้านที่ทางนานาไรบีนาก่อหนี้สินเอาไว้นะคะตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มมีเพื่อนดาราที่เคยสนิทกับนานาออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่ารู้เรื่องราวมาสักระยะและทราบว่าตลอดสองปีโดยคนล่าสุดก็คือหนิงปณิตาที่ก็จะเห็นภาพสนิทสนมกับนานาและก็ลูกๆของทั้งคู่ก็สนิทกันด้วยค่ะโดยหนิงปณิตานะคะก็เล่าว่าเรื่องข่าวถ้าจะบอกว่าไม่ได้คุยเลยมันก็คงโกหกก็ได้มีโอกาสพูดคุยแต่โดยดีเทลทางฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆก็จะเป็นอีกทางฝั่งหนึ่งบ้านหนึ่งมากกว่าก็รับรู้แล้วก็ให้กำลังใจมีบางเรื่องที่พอทราบมาก่อนแล้วบ้างบางเรื่องก็ทราบตามโซเชียลถามว่าในแก๊งเรามีโดนชวนลงทุนบ้างไหมตอบแบบไม่แอ๊บเลยนะคือในส่วนของหนิงเองต้องบอกว่าด้วยเรื่องราวมันเกิดมาตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วซึ่งตัวหนิงเองก็มีปัญหาชีวิตในครอบครัวของหนิงค่อนข้างหนักหน่วงหนิงเลยไม่ได้มารับรู้อะไรตรงนี้มากนักลำพังตัวเองต้องต่อสู้ในแต่ละวันมันก็เรื่องใหญ่แล้วแต่ก็ได้ยินเรื่องมาบ้างแต่รายละเอียดก็รู้พร้อมๆกับข่าวค่ะพอเห็นข่าวหนิงว่าก็คงเป็นฟีลเดียวกับทุกคนคือทางนานาเองเขาก็พูดกับหนิงเหมือนที่เขาพูดในไลฟ์ค่ะก็ตามนั้นหนิงก็บอกว่าสู้ๆหนิงก็คิดว่าตัวหนิงไม่น่านะโดนเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วเลยไม่รู้จะออกความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงอย่างหลายๆคนที่เป็นไปตามข่าวตามที่คาดเดากันมันก็เป็นเพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละเขาอาจจะเขียนจากตรงนี้หรือเปล่าว่าเป็นคนใกล้ตัวเราเพราะจริงๆทุกคนมันก็เป็นกลุ่มที่เติบโตมาในวงการพร้อมๆกันเป็นเพื่อนๆกันหมดหนิงก็รู้ตามที่ข่าวออกมาแล้วก็ไถฟีดส่วนตัวกับแก๊งนางฟ้าไม่ได้จะโทรไปคุยหรือโทรไปถามอะไรมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆจะโทรไปถามหนิงว่ามันดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่กับดาด้าช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ที่ต้องร้ายด้วยกันตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยมากตัวหนิงเองก็ทำได้แค่กอดๆนะสู้ๆทำดีที่สุดแล้วดาด้าเป็นมนุษย์ energy บวกเหมือนหนิงเวลาเศร้าเวลาทุกข์เขาจะไม่ทำให้ใครเห็นแต่พอเวลามันคัดจากสิ่งที่ต้องรับต่อเบื้องหน้าแล้วเขาก็เศร้าขณะที่เรื่องของคู่นานาและเวค่ะก็ถูกหยิบยกออกมาเป็นประเด็นเปรียบเทียบกับอีกบ้านก็คือคู่ของฮาน่าแล้วก็ฮิวโก้นะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณฮาน่าเคยเล่าผ่านรายการตีท้ายครัวทางช่องสามว่าสามีตนเองสมถะมากส่วนบางทีก็เกินไปนะเขาไม่ค่อยซื้ออะไรไม่อยากได้อะไรไม่ต้องแบรนด์เนมไม่ต้องแพงมีครั้งหนึ่งจะซื้อกีตาร์เขาอยากได้ก็โทรมาถามเราว่าสถานะการเงินที่บ้านตอนนี้โอเคไหมจะเป็นอะไรไหมถ้าจะซื้อกีตาร์ฮาน่าบอกว่าตนเองเนี่ยตกใจว่ามันราคาเท่าไหร่กันเชียวเราก็นึกว่าหลักแสนแต่เขาบอกว่ามันสามหมื่นนะแม่สถานะการเงินบ้านเราเป็นยังไงทำนองนั้นสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อแต่เวลาเขาจะทำอะไรจะถามเราก่อนว่าตอนนี้เงินบ้านเราโอเคไหม มีสภาพคล่องไหมถ้าจะเอาไปใช้จ่ายอะไร ซึ่งภาพลักษณ์ของฮิวโก้ที่ปรากฏบนโซเชียลนะคะ หลายๆคนมักจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยทำแต่งานไม่ค่อยโชว์ความหรูหราของชีวิต แม้จะมีเชื้อเจ้าและมรดกจากตระกูลอีกมหาศาล แต่เลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย มีข้อคิดดีๆเรื่องความซื่อสัตย์ในคู่ชีวิตคอยสอนสังคม ส่วนการรับงาน เขาเคยปฏิเสธพรีเซนเตอร์ไปหลายตัว ทิ้งรายได้มากมาย โดยให้เหตุผลว่าถ้าสิ่งนั้นเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีจะไม่ทำ เลือกไปทำสิ่งอื่นที่คุ้มค่ากว่าค่ะ ชาวเน็ตก็เลยตั้งข้อสังเกตอีกด้วยค่ะว่า เพราะแบบนี้จึงไม่ค่อยเห็นคู่ฮาน่าฮิวโก้เข้าไปมีปัญหาเรื่องปมฉาวเรื่องเงินข่าวดราม่าเรื่องเงินในวงการบันเทิงต่างๆให้มัวหมองเลย แต่เมื่อดูกรณีของนานาที่อาจจะตามใจสามีทุกอย่าง เลยนำมาสู่จุดที่ต้องหาเงินหมุน support ไอเดียสามีให้เดินหน้าต่อไปจนก็มีคอมเมนต์ว่าเลี้ยงกันเหมือนลูกมากกว่าจะเป็นคู่รักค่ะ เพราะนานาก็พูดบ่อยว่าทุกครั้งจะทำธุรกิจด้วยกันทะเลาะกันตลอดเห็นไม่ตรงกัน แต่ชาวเน็ตเนี่ยก็แปลกใจว่าเรื่องแรกที่ควรทะเลาะกันถกเถียงกันคือเงินลงทุน ไม่ได้ถามกันหรอว่ามีเงินกี่บาท บ้านเรามีเงินเท่าไหร่ เพราะงานเพลงก็ไม่ได้ปังเหมือนยุคก่อนๆ จะเอารายได้จากไหนมามหาศาล นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจับตาดูด้วยว่าแค่การขายบ้านหลังเดียวจำนวน หกสิบเก้า ล้านไม่ใกล้เคียงตัวเลขหนี้ และในช่วงต่อๆไปนานาจะยอมขายทรัพย์สินอื่นๆมาใช้หนี้หรือไม่ แต่ถ้าขายที่ที่สวนผึ้งคงจะมีเงินพอใช้หนี้ได้แน่นอนค่ะ